เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Eatguide นะฮะสำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกุ้งดอง ขอเกริ่นก่อนว่ากุ้งดองเนี่ยเขามีแบบสัญชาตินะ หรือว่าแบบส่วนมากคนที่แบบกินอ่ะมันมาจากเกาหลีแบบกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีอะไรเงี้ยซึ่งกุ้งดองเนี่ยเป็นกับแกล้มของเขาแล้ววิธีกินของเขาก็คือเอาสาหร่ายเนี่ยแล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็โปะด้วยกุ้งดองแล้วก็ราดน้ำจิ้มแล้วก็กินเข้าไปเวลาแบบกินกุ้งดองเนี่ยเราสามารถที่จะแบบทำเองได้ด้วย ขั้นตอนมันไม่ยากมากก็สามารถที่หาแบบในอินเทอร์เน็ตดูได้ซึ่งการเลือกกุ้งเนี่ยจะรู้ว่าสดหรือไม่สดเนี่ยเราสามารถที่จะดูที่หัวมันได้ว่าหัวแบบใสไหมหัวแบบหลุดไหมไม่หลุดแสดงว่าสดอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ง่ายๆวันนี้เราสั่งมาครับ
วันนี้ก็จะทำเอง อ๋อ เกริ่นมากันเยอะ
ร้านแรกนะฮะ บอนชอนที่เราสั่งมาเนี่ยนะครับเป็นกุ้งดองซีอิ๊วโคชูจัง ดูดิมันแบบมีความใสมากอ่ะ ปุ๊บเลยเนื้อแน่นแล้วก็รสชาติแบบเค็มเผ็ดปลายๆอร่อยมากเมื่อกี้เราชิมกุ้งไปแล้วเดี๋ยวเรากินตามสไตล์เกาหลีดีกว่าที่เขาบอกว่าเป็นกับแกล้ม หยิบสาหร่ายมา ข้าวโปะนะครับ
อืม
แล้วก็กุ้งนะฮะจิ้มซีฟู้ดนิดนึง ลงไปแบบนี้ ยัดครับ ละมุนเหลือเกิน
ดูมีความสุข
รสชาติคือถึงมากถึงเครื่องถึงรสสุดๆไปเลยอ่ะ มันมี texture สาหร่ายเข้ามาเพิ่มมันทำให้อร่อยเพิ่มขึ้นอีกอ่ะ เดี๋ยวเราลองกินกับอันนี้ไหมอันนี้เป็นมันปู
อ๋อมันปูเลยเหรอ
ใช่มันปูอ่ะสามารถที่จะกินกับกุ้งดองและปูดองได้ ดูดิดูหน้าตา ดีจริงๆดีมากๆอย่างที่บอกสามารถที่จะเลือกได้2ทางคือ1น้ำจิ้มซีฟู้ดอีกทางหนึ่งคือราดซอสมันปูอร่อยเหมือนกันแตกต่างกันที่ซีฟู้ดจะได้ความไทยๆหน่อยส่วนมันปูเนี่ยเกาหลีเกาหลี
อืม
อร่อย
ถ่ายรูปอะครับ
เปล่าครับร้านที่2ฮะร้านชองดำ Korea ร้านเนี้ยเขาแบบหมักกุ้งดองด้วยผลไม้และสมุนไพร นี่ ชองดำเขาก็จะมีเครื่องเคียงด้วยว้าวกุ้งตัวใหญ่มากร้านนี้คือถอดหัวมาให้เรียบร้อย
อืม
เนื้อแน่นกุ้งฟูมากเด้ง แล้วแบบซีอิ๊วเขาจะไม่ได้แบบเค็มมากจะออกหวานๆหน่อยเนอะเพราะว่าเขาบอกว่าหมักจากผลไม้ มันก็จะได้อีก feel หนึ่งอร่อยดี มาคำที่สอง
แกะได้ไหมเนี่ย อ่ะ
อุ๊ย บอกได้เลยว่า ร้านนี้เขาเฟี้ยวนะพูดตรงๆ
เขาเฟี้ยวเลยเหรอ
เฟี้ยวเลยเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าสาหร่ายอันเนี้ยจะมีรสชาติมากไม่ได้เพราะว่าเราจะได้รสชาติของกุ้งกับตัวน้ำซีอิ๊วเนี่ยแบบเต็มๆตัดเลี่ยนด้วยแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงให้เผ็ดๆแล้วมีความแบบกรุบกรอบของไข่กุ้งด้วย
ซีฟู้ด เขาวางมาแล้วว่าแบบต้องกินด้วยอย่างนี้อร่อยสุด
สุดปังพูดเลย ร้านที่3ชิมชิมชิมบางคนเรียกชิมชิมบางคนเรียกชิมชิมแต่ถ้าเรียกถูกๆก็เลยต้องเป็น
ชิมชิม
shrimp shrimp มันจะต้องมี R ไง shrimp shrimp เขาบอกว่ากุ้งเขาเนี่ยดองแบบใช้วัตถุดิบพรีเมียมกว่า20ชนิด ลืมบอกว่าร้านเนี้ยเขาเด็ดที่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อ
เป็นสูตรแบบสูตรมะนาวเนอะใช่ไหม
ืม
ถามใคร กุ้งร้านนี้เขาให้มาเยอะมากอะแบบอันนี้เราสั่งเป็นไซส์ L มีประมาณแบบ30ตัวได้ ดีนะ มันเป็นแบบบอกไม่ถูกเลยว่ามันรสชาติเป็นยังไงเพราะว่าแบบมันมีวัตถุดิบประมาณ20ชนิดที่ผสมอยู่ในน้ำดองเนี่ยแต่กินแล้วแบบให้ความสดชื่นบอกว่าจิ้มซีฟู้ดสดชื่นเพิ่มขึ้นอีก ลงไปครับแผ่ไปลืมบอกร้านนี้ความฟินอยู่ที่ไหนรู้ปะไม่มีเปลือกตรงหางกุ้งคือแกะมาให้หมดแล้ว
อ๋อ
คือพร้อมเข้าปากเลย Signature
อืม
อร่อยมากลงตัวสุดๆฟินอะร้านเนี้ยแนะนำ ร้านที่4ครับร้านชื่อว่าทะเลดองสูตรคุณยายเกลี้ยงเดี๋ยวจะกินให้เกลี้ยงเลย
เฮ้ย
เนี่ยกระปุกเนี้ยแบบเปิดแล้วซด ดีปะร้านนี้ก็คือสั่งมาเป็นกุ้งดองซีอิ๊วซึ่งร้านเขามีกุ้งดองน้ำปลาด้วยเหมือนกันแต่เราสั่งซีอิ๊วมาแล้วก็น้ำจิ้มของเขาเนี่ยทีเด็ดเลยมี2แบบเลยเป็นซีฟู้ดกับน้ำจิ้มปลาร้าเราสั่งแบบปลาร้ามานี่มาชิมเลย
เฮ้ยแต่ร้านนี้เขาก็แกะหางให้แล้วนะ
ดี อันนี้เป็นแบบกลิ่นซีอิ๊วชัดมาก
อืม
กุ้งไม่มีกลิ่นคาวเลย ค่อนข้างอร่อยเดี๋ยวเราลองกันแบบเกาหลีนะ น้ำดองอ่ะมันจะออกหวานๆหน่อยแต่ว่าพอจิ้มกับน้ำจิ้มเขาอ่ะก็คือ perfect เลย ปลาร้าเขาจะมีความแบบเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนำเผ็ดปลายด้วย เผ็ดเลยอ่ะ
เผ็ดเลย
อร่อยครับใช้ได้
เบรกก่อนนะ
ห้าร้านที่ห้า
อ๋อคิดว่าคัด
ไม่เบรกร้านที่5 Baby Shrimp Signature ของเขาก็คือความเด้งกรอบของกุ้ง
เด้งไง
เจ็บตูดร้านเนี้ยเขามีกุ้งสุกดองด้วยเป็นยังไงไม่เคยชิมเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กิน
อ้าวแล้วพูดทำไม
เรากินเพราะว่าเราสั่งมาเป็นกุ้งดองวาซาบิหน้าตาแบบมันเหมือนทาโกะวาซาบิอะ texture คล้ายๆกันแล้วแบบสีกุ้งที่หั่นมากับสีปลาหมึกก็คล้ายๆกันอะ โอ้ กุ้งมันแบบเด้งจริงๆแล้วค่อนข้างกรอบแต่วาซาบิก็คือเผ็ดไหนลองกินแบบที่เขาบอกเสียงเป็นไรเนี่ย ลองกินแบบที่เขาบอกว่าต้องกินกับไข่โบ๊ะเข้าไปหูยน่ากินมากเลยไข่ดอง โบ๊ะเข้าไปแบบนี้โอ้โห จึบจึบจึบ โอ้โห เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน มันมีความแบบหลาย texture ไข่อร่อยมากแต่ว่าที่อร่อยกว่าก็คือกุ้งเพราะกุ้งดองวาซาบิอ่ะไม่ได้กินแยกกินพร้อมไข่ข้าวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะมันไม่เผ็ดเท่ากินแยกไม่ได้ขึ้นจมูกขนาดนั้นแล้วรสชาติมันแบบค่อนข้างกลมกล่อมพอกินเข้าไปมันก็จะมีความเผ็ดๆของวาซาบิจะได้แบบ feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยไข่ดองก็คือแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึงแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ออกไทยๆเหมือนคำนั้นอ่ะได้เป็นแบบความผสมผสานของหลายเชื้อชาติ ร้านที่6แล้วป่ะ
หกครับ
ร้านที่6
อ่านไม่ถูกเลย
ไม่ร้านนี้คืออยากกินมานานแล้วแบบดูรีวิวมานานมากร้านชื่อว่า
อ๋อ
korean ดองนะร้านเขาเนี่ยขายเป็นกระปุกแบบนี้ซึ่งสามารถเก็บได้ถึง1 เดือน แล้วนอกจากนี้เขายังมีแบบ
แซลมอนเอยปลาหมึกเอยแล้วก็กุ้งอยู่นี่แล้ว ล่าสุดเหมือนเขามีแบบโฮตาเตะดองด้วยอ่ะ
น่ากินมากกุ้งก็คือไซส์แบบไซส์กลางๆเนอะ เอาไปเลยคำเดียว บริสุทธิ์ ไม่มีกลิ่นคาวดองมาได้รสชาติที่แบบ perfect อะเค็มนิดๆหวานหน่อยๆที่สำคัญเลยคือเด้งมาก เดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำจิ้มบ้างนี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดค่อนข้างออกทางเปรี้ยวหน่อย ไปต่อที่น้ำจิ้มตัวที่2ครับเป็นสูตรปลาร้า กลิ่นปลาร้าแบบไม่ค่อยแรงจะได้อารมณ์เหมือนแบบเหมือนแจ่วมากกว่า feel แบบรสชาติเหมือนน้ำจิ้มแจ่วเลยแต่ว่ามีความเค็มเพิ่มขึ้นหน่อยน่าจะเป็นปลาร้าแต่ว่าก็มีความเผ็ดบอลว่าอร่อยดีนะ บอลว่ากุ้งของโคเรียดองอ่ะ กินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วอ่ะแต่ถ้าจิ้มน้ำจิ้มก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยแต่ส่วนตัวแล้วบอลชอบแบบน้ำจิ้มตัวนี้มากกว่าเพราะว่าซีฟู้ดอันเนี้ยค่อนข้างแบบเปรี้ยวไปนิดนึง มาร้านสุดท้ายแล้วปูพ่นไฟ ร้านนี้เขาไม่ได้ขายแต่ปูนะฮะทุกคนเขามีอาหารทะเลเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็เด่นเรื่องยำอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งวันนี้ เราจะมากินกุ้งดองของเขากันร้านเขาเนี่ยเป็นกุ้งดองน้ำปลากวน เดี๋ยวเราลองแบบโรยท็อปปิ้งเข้าไปนะ เด้งเหมือนกันเด้งไม่แพ้ร้านโคเรียดองเลยแล้วก็จะออกรสชาติเค็มเบาๆเหมือนแบบความเค็มเคลือบตัวกุ้งอะไรเงี้ย แล้วก็เนื้อกุ้งมันก็จะค่อนข้างสดเดี๋ยวเราจิ้มคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาดีกว่า รู้เลยว่ากินเข้าไปแล้วสดชื่นแน่ๆ โคตรอร่อยเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดมันกลายเป็นเหมือนแบบกลบคำแรกที่กินเข้าไปมันเหมือนแบบกลบสูตรน้ำปลาดองไปหมดเลยอ่ะ
อืม
พอแต่ปลายๆอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดหมดแล้วในคำของเราอ่ะตัวน้ำปลาก็จะโดดขึ้นมา แต่ชอบมากเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าชอบต้องทำไงถ้าชอบก็ต้องซดครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ7ร้านกุ้งดองสำหรับตัวบอลนะบอลชอบทุกร้านเลยเพราะบอลรู้สึกว่าการหมักการดองหรือวัตถุดิบที่ใช้หรือการเลือกกุ้งของแต่ละร้านนะมันมีเอกลักษณ์ของตัวมันเองซึ่งแต่ละคนถ้าชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย กุ้งดอง